สวัสดีจ้ะพี่น้อง ตอนนี้บ่ายสองกว่าจะบ่ายสามนะคะ อากาศมันเปลี่ยนแปลง อากาศเปลี่ยนแปลงเราไปทิ้งขยะมาโรงเรียนเลิกแล้วเล็กน้อยกำลังกลับบ้านบางคนก็ อยู่เล่นต่อคือจังโรงเรียนบ้านเฮาเนาะ อันนี้เอารถไปเปลี่ยนยางค่ะ เปลี่ยนยางหน้าหนาวออกใส่ยางหน้าร้อน Full mycket lukta บอกพ่อใหญ่ว่าห้องทิ้งขยะ เต็มเหม็นขนาด Måste vänta torsdag อะไรคอมมาดม มื้อนี้วันจันทร์เนาะ ต้องทาพุ่นแล้ววันพฤหัสพุ่นเขามาเอาขยะออกจังสิเศร้าเหม็น ของขยะก็เต็ม แป๊บหนึ่งพี่น้อง ไป ตั้งเทือกะ มันใส่อันเข็มขัดบ่ได้ อากาศเปลี่ยนแปลงเลยบ้านแม่น้อยไปหิมะตกค่ะวันนี้วันที่ยี่สิบ วันนี้วันจันทร์วันที่ยี่สิบเท่าไหร่พี่น้องยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่เมษา Tacka birthday idag กันเลย tjugofyra april tjugoett อ๋อ ลืมไป ลูกชายพ่อใหญ่เกิดวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษา เท่ากับแม่น้อยมาสวีเดนแล้วทั้งหมดสิบหกปีเลยนี่ สิบหกปีวังวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษาวังสองสามมื้อที่ผ่านมาค่ะ สิบหกปีแห่งความหลัง เพลงของอัน ยังก็ลืมชื่อ สิบหกปี แห่งความหลังทั้งรักทั้งชังทั้งหวานและขมขื่น สิบหกปีก็สามมื้อ เอาอันยางไปเปลี่ยน แล้วก็จะไปเติมน้ำมัน น้ำมันใกล้จะหมดถังแล้วนะ น้ำมันก็โอ้ถังหนึ่งก็แล่นได้หลายอยู่ได้โดนเติบได้หลายเดือนอยู่บ่ค่อยได้ไปไสเนาะ ไปซื้อกับข้าวไปหาหมอเท่านั้นค่ะ เติมน้ำมันเสร็จก็สิไปร้านร้านแขก แม่น้อยจะไปซื้อผักซื้อผลไม้ค่ะมันหมด แล้วก็จะแวะส่งพัสดุให้แม่ตายเนาะ โอ้โหกล่องพัสดุใหญ่มาก <laughs> แม่ตายต้องเอารถเข็นลูกลงมาแล้วเอาใส่ใต้ท้องรถเข็นไปพุ่นละพี่น้องจังสิเอาขึ้นเทิงภูเขาได้ บ้านแห่งอยู่เทิงภู ส่งของไปให้แม่ตายเนาะค่ะเนาะ อากาศก็เป็นประมาณนี้แหละค่ะแต่ว่าเลยเลยบ้านแม่น้อยไปอ่าพวกแม่น้อยเนี่ยอยู่ภาคเหนือตอนล่างเนาะ ภาคเหนือตอนล่างก็คือประมาณนครสวรรค์อิหยังประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็แมตช์ในการแข่งกีฬากับเจ้า เมื่อวานนี้ก็แข่งค่ะ ช่วงนี้เป็นการแข่งขันกีฬาหลายอย่าง สวีเดนดีอย่างหนึ่งคือเขาเจ้าอั่น สนับสนุนกีฬาลูกเต้า ถ้าลูกแข่งจั่งซี้เขาเจ้าก็ให้พ่อแม่ไปดูแลไปเฝ้าได้ถึงเฮ็ดงานก็ลาไปได้เนาะ เลยเหนืออันเลยจากบ้านแม่น้อยขึ้นไปทางเหนือเนี่ยแม่น้อยก็เหนืออยู่แต่เหนือตอนล่างเนาะหิมะตกอย่างหนาเลยค่ะ มันตกเมื่อวานนี้บ้านแม่น้อยจริงๆมันก็จะตกแต่ว่าด้วยความกดดันของอากาศ มันก็เลยมีแต่ฝนรินหน่อยๆแต่ว่าอากาศก็จะมืดครึ้มจังซี่พี่น้องท้องฟ้ามืดครึ้มจังซี่อยู่หมดมื้อนะคะ อู้จะแม่นสร้างไวเบิ่งแหน่คราวเดียว โอ้ยขอ ขออภัยกินกาแฟลงมาเลอเอิกเอิกอากาก สร้างไวเด้นี่ Jättegod snabbt som de bygga นะ แต่ก่อนยังเป็นหม้องว่างๆอยู่ บ่กี่เดือนพี่น้อง พรวดพราดพรวดพราดบึดบัดคราวเดียว สนามกีฬาเพิ่มขึ้นอีกเยอะนะคะ สิบหกปีที่แม่น้อยอยู่มานี่นี่ ความเปลี่ยนแปลงก็คือสนามกีฬานี่ขึ้นไวแล้วก็ เอ่อหลังๆมานี่ก็จะเป็นคอนโดนะคะขึ้น ที่พักที่อยู่อาศัย แล้วก็ความเปลี่ยนแปลง ในตัวเมืองก็ ร้านรวงของชาวพี่น้องชาวอาหรับก็หลายขึ้น โดยเฉพาะร้านเสริมสวยหรือร้านตัดผมเนาะแล้วก็เป็นร้านกาแฟ ร้านขายผัก พวกเนี่ย ถ้าถ้าในความคิดของแม่น้อยในเมืองแม่น้อยนี่ก็ประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ล่ะค่ะเป็นของพี่น้องอาหรับหมด เป็นของแบบ พี่น้องที่เพิ่นมาอยู่ประเทศสวีเดนเนาะ <coughs> ส่วนหลายนะเท่าที่แม่น้อยย่างเลาะนะ เดี๋ยวไว้หาอากาศดีๆต่อไปก็จะได้ย่างเลาะในเมืองหาเลาะกินกาแฟถ่ายบรรยากาศในเมืองมื้อนั้นมื้อนี้ให้เบิ่งนะคะ เพราะว่าในในกฎจำกัดของแม่น้อยก็แบบนี้แหละ มันบ่มีหม้องสิไปเที่ยวไปไสดอกบ้านแม่น้อยก็เมืองน้อยๆไฟหม้องนี้ก็โอ้ตั้งแต่หิมะจนป่านนี้ยังบ่ได้เปิดอยู่ Tala om lampa där de stäng länge från vinter ปิดตั้งแต่หิมะมาจนป่านนี้แล้วยังบ่เปิดอยู่ เด็กน้อยโรงเรียนเลิกแล้วบางคนก็อยู่ต่อเพราะว่าพ่อแม่อ่ายังมารับบ่ได้ก็สิเป็นเอ่อ fritid เนาะ ถ้าพ่อแม่มารับบ่ได้หรือพ่อแม่มีธุระจั่งซี้ลูกสิอยู่โรงเรียนต่อจั่งซี้ก็ต้องให้เขาเป็น fritid นะคะ ต้องแจ้งล่วงหน้าเพราะว่าเขาก็สิมีเจ้าหน้าที่หรือว่าครูดูแลต่อจนถึงเวลาที่กำหนดพ่อแม่มารับได้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเปลี่ยนล้อรถกัน เนี่ยหม้องเปลี่ยนยางรถจ้าพ่อใหญ่เพิ่นสมัครเป็นสมาชิกแบบว่า ยางหน้าร้อนหน้าหนาวสิอยู่นี่นะคะ เขาดูแลเก็บทำความสะอาดไว้ให้พร้อม Du går först. Tack så mycket. มาก่อนเวลาสามสิบนาทีนี่ อ่าคลินิกแขว มาก่อนเวลาสามสิบนาทีแม่น้อยก็สิไปส่งไปรษณีย์ก่อน Det första. Nej, andra har pass ledig. Där. Kontor.
อีกสามสิบนาทีแม่น้อยเปลี่ยนใจละเดี๋ยวแม่น้อยสิไปเอาพัสดุไปส่งให้แม่ตายอยู่ในห้างข้างๆนี้ดีกว่า Om jag har jag kommer tillbaka du väntar här. อ๋อ บอกเพิ่นว่าฉันเสร็จแล้วจะสิย่างกลับคืนมา เอาพัสดุก่อน ชิ้นใหญ่อยู่ ไปละ เฮามาไปนำกันเฮามาไปนำกัน อันนี้คลินิกฟันนะคะหมอฟันหมอแข้ว ยามหน้าหนาวก็มาเปลี่ยนเทื่อนึงยามหน้าร้อนก็มาเปลี่ยนเทื่อนึงค่ะเขาดูแลรักษาล้อรถให้ทุกอย่างเขาบ่ต้องแบกขึ้นแบกลงแต่ก่อนนี่เขาต้องแบกขึ้นแบกลงเนาะ ซอยพ่อไหย่เอาเข้าไปเก็บบ่ไหวค่ะเฒ่าแล้วก็เลยเปลี่ยนแผน เปลี่ยนแผนในการใช้ชีวิตมีอเมริกันพิซซ่าอยู่เด้อค่ะเมืองแม่น้อยมีร้านเดียวค่ะอเมริกันพิซซ่าอยู่มุมนี้ อเมริกันพิซซ่า หนาวมื้อนี้สามองศา ลมน้อยๆ แต่ว่าอากาศมันครึ้ม ตรงนี้ก็เป็นโรงเรียนสอนขับรถนะคะโรงเรียนสอนขับรถแล้วก็จะเป็น อ่าตึกหลังคาสีแดงๆที่เห็นข้างนี่ก็ จะเป็นอ่า คลินิกแขวอีกคือเก่าค่ะตรงนี้ก็จะเป็น ห้างสรรพสินค้า เป็นห้างเป็นพวก เอียงละซูเปอร์มาร์เก็ตเป็นห้างใหญ่ๆเนาะค่ะเนาะ เมืองนี้จะเป็นห้างสรรพสินค้าเดี๋ยวหน่อยจะย่างก่อนนะคะ โอ้ย หนักไม่ใช่เล่นนะนี่ ค่าส่งน่าจะเกือบสองร้อยพุ่นเด้อหรือสองร้อยกว่าบ่จักหนักคักหนักแน่ตรงนี้ก็จะเป็นธนาคารนะคะ เป็นอ่าร้านขายพวกเครื่องกีฬาชุดกีฬา แล้วก็จะเป็นพวกของแต่งบ้านเป็น อาหารซับเวย์ ตรงนี้ก็จะเป็น ออกกำลังกายเป็น โรงเรียนสอนขับรถแล้วก็เป็นออกกำลังกายยี่สิบสี่ชั่วโมง แล้วก็เป็น คลินิกฟัน ตรงไปก็จะเป็น แมคโดนัลล์ แต่แม่น้อยจะไปส่งนี่ค่ะอีกา แล้วก็สิซื้อถุงขยะนำถุงขยะอยู่บ้านหมด พอเผลอก็สิบ่ได้แต่ถุงขยะดอกมันสิได้อย่างอื่นพร้อมพี่น้อง เชื่อใจข่อยบ่ได้ดอกข่อยมาห้างนะ ได้ทุกแนว เดี๋ยวไปส่งลองเบิ่งว่ามันสิไหนไปไหนแต่ว่าแม่น้อยแบกนี่ แม่น้อยเดาไว้ว่าเกินหกกิโลเนาะเดี๋ยวมาดูกันค่ะ เสร็จแล้วเปลี่ยนยางรถที่นี่ก็จะไปเติมน้ำมันพี่น้อง <laughs> คิดฮอดเม่นวินกะลีนาเขาให้ขนม เด็กหน่อย ใบขอบคุณ ใส่บ่ทันแล้วเพราะว่า <laughs> พัสดุส่งแล้วเนาะบ่ซั้นสิเอาใส่ให้หลานอยู่ นี่เดี๋ยวมองแม่น้อยซี้ ซี้ว่าหม้องนี้ขายของ โต ข้างหน้าก็เป็นปั๊มน้ำมันพอดี โอ้ลม โบรซาคอมมาเนาะ แรงมาแห้งเย็น สี่โมงแลง ฮ่อฮ่อ คอมมานี่ คอมพานีบริยานเนาะ เปิดร้านใหม่แล้ว ฉันก็ฟาด ช็อกโกแลตฮ้อนฟรีอยู่ในร้านซ่อมรถเออร้านเปลี่ยนยางรถ โอ้ยจะมันอิ่มคักก่อนออกมากินกาแฟ แต่ก่อนหม้องนี้มันสิมีร้านขายของนำเด้พี่น้องเป็นซูเปอร์มาร์เก็ต แต่ตอนนี้เขาทุบทิ้ง โอ้ วัดตันเยตสวัสดน้ำดำคักดำแน่ คลองเชื่อมกันได้นี่จากหน้าโรงงานจากหน้าสถานีรถน่ะ นี่แต่ก่อนหม้องนี้มันจะมีร้านขายของ ส่งพัสดุเรียบร้อยแล้วจ้า ค่าส่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบวกประกันนะคะ บวกประกันของด้วย ร้อยเจ็ดสิบเก้าแม่น้อยว่าหกกิโล มาสั่งแล้วสี่กิโลครึ่ง ไปเฮ้าบัดนี้ ภารกิจในหนึ่งวัน ของสองเฒ่า ได้บักฮุ่งมื้อนี้ได้บักฮุ่งได้ตีนไก่พี่น้อง ได้หมูสามชั้น
Du vill ha pizza?
Nej, jag frågar du om du skulle laga mat. Om du vill äta. Kan stanna och jag går och köpa. Jag äter inte mer, jag är mätt. Om du vill.
Tidigt.
Ja. Men du vill inte, inga fara. เพิ่นถามเพิ่นว่าขากลับแต่จะกินพิซซ่าบ่
Inte äta nu eller?
อืม Du säger som du vill. ถามว่าอยากกินพิซซ่าบ่ข้อยสิเลี้ยง มันผ่านร้านมอนโลนนั่นมันแซ่บพิซซ่าร้านนี้นะ ร้านน่ะที่แม่น้อยเฮ็ดงานก็แซ่บอยู่แต่ว่ามอนโลนมันก็แซ่บไปอีกคนละแบบ เพิ่นเลยว่ามันเพิ่ง บ่ถึงห้าโมงปกติเพิ่นกินหกโมงแลงเนาะ แม่น้อยเลยว่าแล้วแต่เจ้าคันเจ้าบ่อยากกินก็บ่ต้องกิน แต่คันเจ้าอยากกินข้อยสิเลี้ยงมื้อนี้ ซื้อให้ได้อยู่พิซซ่าน่ะ
Mycket väger paketet?
Fyra komma fem. Jag tror var sex kilo men nej, fyra komma fem มันถามว่าหนักปานใดแล้วว่าซั่นของสี่กิโลครึ่ง
Skicka så här.
ฮะ
Hur mycket kostar att skicka?
Etthundrasjuttionio med garanti.
Ja.
เพิ่นถามว่าน้ำหนักจักกิโลส่งไปให้แม่ตายว่าสี่โลครึ่งข่อยว่ามันหกไปสั่งแล้วมันได้สี่โลครึ่งค่าส่งหลายปานใดก็เลยว่าบวกประกันนำนั่นร้อยเจ็ดสิบเก้าซั้นดอกบ่แพงดอก มันมีประกันไปแล้วบัดนี้เสร็จสรรพภารกิจขึ้นมาก็หอบแฮกๆกันทั้งคู่นะคะ ได้อะไรแหน่ในถุง แม่ตายส่งข้อความไปหาแม่ตายส่งไปแล้วเด้อว่าซั่นนางดีใจอยู่ ส่งความหาแม่ตายแล้วก็มาเก็บของออกได้อีหยังแน่บัดนี้ ใส่หมูพี่น้องมันถือค่ะ ปกติห่อหนึ่งแพ็คหนึ่งนี่สิเก้าสิบกว่ามื้อนี้สามสิบกว่าข้อยกระโดดเอามาไว้เลยแหละจ้า หมูจ้ะ เอามาทำสเต็กก็ได้ ได้ไส้หมูนะจ๊ะ แล้วก็ได้หมูมาทำสเต็กสามชั้นข่อยสิมาย่างสามชั้นกินคีโตก็กินสามชั้นได้เนาะ ก็เลยซื้อผักมาห่อค่ะ ก็เลยซื้อผักมาห่อก็สิมีผักชีสลัดสะระแหน่บักแตงผักสลัดเอาไว้ถ้าห่อสามชั้นแล้วได้ตีนไก่สิมาต้มเปื่อยๆแล้วก็นี่เลยจ้าได้บักหุ่งมื้อนี้ไปร้านแขกแขกว่า เจ้าคือบ่ซื้อบักหุ่งมื้อนี้งาม ฉันเอาแล้วเด้เธอบ่เห็นติฉันเอาอยู่นั่นน่ะว่าซั่นว่า ได้บักพริกมาไว้ถ้าเฮ็ดนั่นน้ำจิ้มสิกินคู่กับสามชั้นนะคะ ย่างสามชั้นห่อผักพูดสามชั้นงามคักมื้อนี้ได้ผลไม้มากะตาหนึ่งหมดไปเบ็ดเสร็จห้าร้อยพอดี ออกบ้านน่ะบ่พันก็ห้าร้อยขึ้นค่ะจั่งใดก็ห้าร้อยขึ้นนี่ค่ะ แพงแค่ไหนก็ซื้อเนาะเพื่อสุขภาพตัวเอง แล้วก็ที่ได้ก็คือกระดาษเช็ดดากเด็กน้อยวันนี้ห้าบาทห้าโคนซื้อไว้ถ้าเช็ดมือค่ะ กระดาษเช็ดดากเด็กน้อยแต่หน่อยซื้อไว้ถ้าเช็ดมือนะจ๊ะ วันนี้ก็ได้ของเยอะอยู่นะบดไปห้าร้อยเลิศเลิศอันนี้เสเพิ่นเฮ็ดสเต็กสู้กินวันศุกร์นะคะ ผลไม้ตอนนี้กินแบบขาดบ่ได้จากคนเป็นคนที่บ่มักผลไม้พี่น้องพ่อมาป่วยแล้วบัดนี้พ่อมากินผลไม้แล้วติดแล้วอย่างหนึ่งคือคันแม่น้อยปอกปอกจั่งซี้พ่อใหญ่ก็กินนำค่ะ มันก็มีกิจกรรมร่วมกันนำเนาะจากที่นางบ่มักกินผลไม้นางก็ได้มากินนำแม่น้อยนะคะ นี่ซื้อมาไว้แล้วเอาไปไว้ ตอนนี้ไว้หน้าต่างบ่ได้ค่ะ มันร้อนมาไว้หม้องเก่ามันค่ะ สถานที่ที่มันเคยวาง เรียบร้อยน่าจะเก็บผักก่อนเด้อจ้า เก็บผักก่อนนะคะด้วยรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ